อย่างเช่นเรื่องบิดยา
บิดเงินยาพี่ยังพูดไม่ถูกผมไม่เคยบิดยา
เออบิดเงินยาต้องใช้บิดเงินยานะ ฮะ
อืม
บิดเงินยานะ
ครับ
อย่างคุณไปบอกเขากิ้งกือเนี่ยทำไมถึงไปด่าเขากิ้งกือผมไม่เข้าใจ
ผมด่าเขาตอนไหนกิ้งกือ
โอ้โหในคลิปคุณด่าไอ้กิ้งกือคุณบอก
อ๋อเขาด่าผมจิ้งจกก่อน อืม
เหรอ
อืม
คือคุณไปด่าเขาจิ้งจกจริงเหรอ
จำไม่ได้แล้วฮะมัน
โพสต์โพสต์เขาโพสต์ไว้
คือเขาโพสต์ไว้ว่า
จิ้งจกเพชรเกษม
จิ้งจกเพชรเกษม แล้วคุณอยู่เพชรเกษม
ใช่
คุณก็เลยมั่นใจว่าอ๋อเนี่ยด่ากูแน่
ก็มันมีไม่
กิ้งกือกิ้งกือผมโพสต์ว่ากิ้งกือ
เอาผมว่ากิ้งกือ
อืม
กิ้งกือกิ้งกือ
อืมผมบอกว่าถ้ากูเป็นกิ้งกือ
อ่า
มึงก็เป็นอะไรสักอย่างผมพูดอยู่ในคลิปอยู่
อ่าไปดูเอง
ครับ
อ่าผมไม่รู้ว่าด่าแม่ด่าพ่อหรือเปล่านะแต่ว่า
เขาชื่ออะไรเด็กคนนั้น
ชื่อ ชื่อเบิร์ดครับชื่อเบิร์ด
เบิร์ด
ครับชื่อเบิร์ด
คุณเรียกเขาเบิร์ดไหม
ฮะ ฮะ
คุณเรียกเขาเบิร์ดไหมที่ด่าเขาคุณเรียกเขาว่าอะไร
หน้าปองแปง
ทำไม
ก็ดูหน้ามันดิปองแปงอ่ะหน้าหน้าน่ารักอ่ะ
ถ้าตอนแรกไม่ขอโทษโดนไหมวันนี้
โดนแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ผมขึ้นมาเมื่อกี้ผมกะเตะหน้าแล้วอ่ะอืมผมพูดจริงๆเลยนี่จากใจผมนะ
นั่งอยู่ในนี้ป่ะเนี่ย